เงียบ
ว่าเอาน้ำใต้บนรถหน่อย
มามา
อะไรจ้า เออแบตแม่ชาร์จเป็นสองชั่วโมงแล้วบ่ขึ้นอยู่
ถามได้จ้า
มันหัน
ฮ้อนแบบชาร์จบ่ขึ้นเลยอะ
ไม่
เดี๋ยวคนค่ะ
อยากนอน หลับตีสามนี่ล่ะปึ๊บกับอีโบโกนเนาะซุมอีโบอีดีมโกนแหม
แล้วน้ำจริงบ่
หลับตีสามแปดนาที
ฮะ แล้วน้ำจริงบ่
อืม แม่แม่ปลุกตีห้า ตีห้ายี่สิบเนาะออกมาส่งกันมันออกไปจัดของตีห้าตรง บัดนี้จริง ความรู้สึกแบบหาก็หลับได้มีนาทีเดียวอะ
เก่งเหรอ
เออ
มีโทรศัพท์ถ่ายรูปนะส่งส่งมาฉันฉันโพสต์ถ่ายเลข
เจอเลยจ้า
ค่ะอะไรสอบถามได้นะคะ
ถอดแสงลง ถ่ายวิดีโอถ่ายทำไม
เรารู้แล้ว
ไหลสดอยู่ด้วยเนี่ย
เบิ่งหนังเบิ่งหนัง
ว่าเครื่อง
เบิ่งหนัง
ไม่เบิ่งหนังเลยอะไรสดอยู่
ส่งมาให้ฉัน
โอเค
อืม สวัสดีครับคนดูเจ็ดคนแล้ว มาครับได้เลขตัวไหนฮะได้เลขตัวไหน
สอบถามได้จ้า
วันหวยออกได้เลขหรือยังครับ
อะไรสอบถามได้นะคะ
สวัสดีครับคนดูสิบสองคน บรรยากาศการซื้อหวย เงียบ อ๋อไฮไลท์มันตรงไหนอ่ะ นี่เหรอ อ๋อมันจุดไฮไลท์
พูดไปแล้ว เออปวดแขนกินข้าวเหนียวอีซื่อแหมหลุดแหม ติดออกมาจากข้าวเหนียวแหม เด็กแหม บุ๊ออกมาเลยเฮ้ย ที่ว่าปลาทอดเนาะ
ไม่ใช่มันก็หลุดดีแถมเชื่อหมอติดบ่ดีเลย
แม่นอยู่จั่งซั้นล่ะ
อยากได้เงินเนาะ
อีหลีหมอเห็นบ่ดีอืม
อยากได้เงินเนาะ
ใบยกวันน่ะ เอ้า ติดมาปึ๊บบ่ทันพอสิบห้านาทีหลุดแล้ว เสียแต่มีแต่อันห้าร้อยห้าร้อย
แล้วแต่หมอเลยบางหมอก็ติดแน่ บักรุ่นบักนี่ก็หลุด
ไปติดอันนั้นมาแหมสีฟ้าแหมกินน้ำเย็นซื่อซื่อแหมหลุดออกแหมเอ้า
เร็วเลยจ้า
นึกว่าแต่น้ำแข็งไงสิกลืน
เราอยากได้เงินเนาะลูก
ครับ
เงินเยอะ
เร็วเลยจ้า
ของลูกสาวเราเนี่ยเขาจะหมดแรง เปลี่ยนโรงพยาบาลไปไปมามา
มันมันกิน มันกินไปกินมา
มาเพื่อ
ไม่แต่
เดี๋ยวเอานู่นเอานี่
แต่หมอ อ๋ออย่างนี้ได้ไหม
ไปเปลี่ยนโรงพยาบาลหมดเยอะอีกสามหมื่นสี่หมื่น โอ้ยยังไงอ่ะ
ใช่ค่ะ